สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมแชมป์ว่างนะฮะและวันนี้ก็มีของเข้ามาอีกแล้วครับผม ยังไม่ได้แกะอีกเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นการตอบคำถามที่หลายคนบอกว่า ให้ผมช่วยแนะนำ ดริปเปอร์นะครับที่สามารถเอาไว้พกพาได้อย่างง่ายๆนะครับซึ่งไปเที่ยวแบบแค่เป้ใบเดียวหรือว่าไปทำงานแบบชุดเล็กเนี่ยเฮ้ยเราก็ต้องการดริปเปอร์ที่เป็นแบบพกพาได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะเมื่อเรามีเจ้ากล่องใบนี้นะที่หลังๆอ่ะผมใช้กล่องใบนี้เป็นกล่องพกพาการดื่มกาแฟของผมพกพาใส่อุปกรณ์กาแฟของผมนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุให้วันนี้มีเจ้าตัวนี้มาเพิ่มนะครับผม จาก ยี่ห้อ River นะครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับนำเข้าโดยคินโตนะหาซื้อได้จากคินโตนะครับผม แกะกันเลยดีกว่า นี่อันที่หนึ่ง เป็นสีเขียวมาเลยครับงวดนี้ โอเคตัวแรกผ่านไปนะครับผม คือจะมาทั้งทีนะครับเราก็จะไม่มาแค่ dripper มาให้มัน เยอะๆนะครับเฮ้ยโอ้โหเบาหยอง นี่ นั่นก็คือ เป็น ultralight นะครับ hiker mug คือเป็นถ้วยสำหรับ สายเดินป่าสายปีนเขาเดิน hiking trekking นะครับ ทำมาจากไทเทเนียมนะครับเบาแบบสุดๆไปเลยนะครับมีที่แขวน เหมาะกับสิ่งนี้นะครับ นี่เข้าชุดเข้าชุด อ่ะชิ้นต่อไปนะครับ อ๋อนี่ก็เป็น แก้ว ดื่มกาแฟแบบพกพาแบบ เก็บความร้อนนะครับ นี่เราจะมี dripper ต้องมีขาดอันนี้ไม่ได้นะครับ นี่มันคือโอพับเก็บได้ด้วยเนาะ มันคือที่รอง drip นั่นเองนะครับ เป็นต้นนะฮะ และอันสุดท้าย River Micro Coffee Dripper นะครับ อ๋อ ก็เป็น dripper ที่ เบาๆแหละ พอดีไหมพอดีเป๊ะ สำหรับ พกพาอีกเช่นกันนะครับขออนุญาตในการ ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกก่อนนะฮะก่อนที่ มันจะ แปดเปื้อนออกไปนะครับ โอเคครับทุกคน ก็ถ่ายรูปเล่นเป็นที่หนำใจในเบื้องต้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่น่าสนใจกันดีกว่าครับผม เริ่มกันที่พระเอกของเราอันนี้นะฮะจากโจทย์ที่ว่าอยากได้ dripper แบบพกพานะครับแล้วเจ้าสิ่งนี้ก็แบบเตะตาผมตั้งแต่ตอนไปงาน Coffee Fest นะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็น dripper ที่สามารถพับได้นะครับก็เก็บได้เรียบง่ายไม่เปลืองพื้นที่นะฮะสามารถทนความร้อนได้ที่200 องศาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เย็นได้ที่-40 องศานะครับแล้วก็เป็นวัสดุ food grade อย่างแน่นอนนะคือไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานะครับ จุดเด่นของเขาครับนอกจากที่มันพับได้แล้วเนี่ย จะเห็นว่าลายตรงนี้นะครับด้านนี้มีความ รอยนูน ใหญ่กว้างแล้วก็ใหญ่นะครับส่วนด้านนี้ ก็จะเป็นเล็กแต่ถี่ขึ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ได้ทั้งสองด้านนะฮะแล้วก็ผลลัพธ์ของการดริปทั้งสองด้านเนี่ยก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะครับก็ไปลองทดลองกันดูนะครับว่าชอบด้านไหนนะฮะ ส่วนผมนั้นเดาเอาไว้ตอนแรกว่าผมน่าจะชอบด้านนี้เพราะว่าถ่ายรูปสวยนั่นเองครับไม่มีอะไรฮะ ต่อมานะครับเจ้านี่ก็จะมาพร้อมกับตัว ฐานรองดริปนะครับเป็นแบบพับได้เช่นกันนะครับก็กันความร้อนได้เช่นกันนะครับคือเวลาดริปแล้วเนี่ยถ้าเกิดน้ำร้อนไปโดนก็ไม่ต้องกลัวมันจะพังนะครับคือกันความร้อนได้อย่างดีเช่นกันนะครับวัสดุเป็นพลาสติกนะฮะพับได้เก็บได้เรียบร้อยนะครับวางในนี้แล้วก็พับไปพร้อมกันก็ได้นะครับ ก็เป็นอันจบไป1ตัวนะฮะ ส่วนเจ้าตัวที่ น่าสนใจ รองลงมานะครับก็เป็น เจ้าตัว Micro Dripper นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลายตารางนะเห็นไหมเนี่ยตะแกรงถี่ๆนะครับเอาไว้กรองคือเราไม่ต้องใช้กระดาษกรองเลยทีเดียวนะครับก็พกพาไปได้ง่ายดายนะฮะ เจ้าตัวนี้ผมเดาเอาไว้เลยว่า เหมาะกับแก้วของเขาอย่างแน่ๆนะฮะ นี่ใส่ได้พอดีเป๊ะนะครับ ฮึบ ฮึบ ก็เรียบร้อย สามารถ ทำกาแฟร้อนได้ทันทีนะครับ อ๋อ แยกชิ้นได้ด้วยนะฮะ โอเค เข้าใจละ คือแยกมาทำความสะอาดได้เลยนะครับ ก็เก็บไว้ในนี้ เอาไว้พกพา ฮึบ ดี คือเป็นเราได้แก้วดื่มกาแฟของเรา แล้วก็ข้างในเอาไว้เก็บ ดริปเปอร์รุ่นไมโครได้อีกด้วยนะครับ พกพาไปที่ทำงานหรือว่าไปแคมปิ้งหรืออะไรเงี้ยก็สบายเลย โอ้โหดีไซน์ของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่ เขาเรียกว่าเป็นดีไซน์แบบเพื่อการใช้งานเป็น function design โดยเฉพาะนะครับ เจ๋งมากๆนะฮะ จบไปอีกหนึ่งตัว และอันนี้ก็คือเป็น item ผมต้องเรียกว่าเป็น item แบบเพื่อความเท่ความหล่อโดยเฉพาะเลยนะครับ คือผมเป็นคนบ้าไทเทเนียมอยู่แล้ว อะไรที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยชอบมาก ก็เบามากนะครับ แล้วก็ถ้าโดนความร้อนเนี่ยเขาจะเป็นสีที่แบบมีสีสันเพิ่มขึ้นมาได้ด้วยอีกด้วยนะฮะ โอเค อ๋อลืมพูดเรื่องแก้วนี้ไปนะครับ ตัวแก้วนี้เนี่ยขออนุญาตอ่านข้างหลังเลยละกันนะฮะ ก็เป็นจริงเป็นวัสดุเดียวกันนะครับ เป็นพลาสติกเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าทำแบบแข็งบ้างอ่อนบ้างเนาะ แล้วก็แก้วนี้มีความจุที่ 300 ml นะครับ ทนความร้อนได้ถึง 150 องศานะครับ แล้วก็ติดลบ 40 องศานะครับ เรียกว่า ดื่มกาแฟดื่มของเย็นได้อย่างสบายๆนะฮะ เรามาทดลองกันเลยดีกว่าว่า จะได้ผลลัพธ์มาเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะลองทำตัวนี้ก่อนเพราะว่าตอนแรกเนี่ย สนใจตัวนี้ชอบมากเพื่อเอาไว้ใน ตัวเก็บกาแฟของเราเวลาไปท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าพอเจอตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็แบบเฮ้ย มันเป็น item ที่น่าสนใจเรียกว่าเป็น gadget ที่น่าสนใจสำหรับคนในยุคนี้ คนเมืองหรือว่าคนไปแบบ พนักงานออฟฟิศไปทำงานออฟฟิศนะครับผมว่ามันเหมาะทีเดียวคือจะพก จะถือไอ้นี่ไปทั้งแถบมันก็จะเกินเหตุใช่ไหมเราก็เอาแก้วไปแล้วคือเราใช้แก้วในการดื่มน้ำดื่มกาแฟที่ออฟฟิศอยู่แล้วเนาะพกอันนี้ไปมันก็ น่าจะ work นะฮะ
Ain't looking for much or many, 'cause we got plenty. No line of division, we're all heaven sent. 'Cause I really, really, really want you to know that I love
คือผมมีความคิดว่าข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นรูตะแกรงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะบดกาแฟให้ละเอียดหน่อยเพราะว่าคิดว่าน้ำน่าจะไหลเร็วพอควรนะครับ
Just tell me what you choose to open the door. Let loving some more. If you follow the light, show me the right.
เจ้าดริปเปอร์รุ่นนี้นะครับ ออกมา 9 ปีแล้วนะฮะ ได้รับความนิยมทั้งที่ประเทศไทยและญี่ปุ่นนะครับ และด้วยความเล็กของเขาเนี่ยทำให้ถูกใจทั้งคนที่ดริปมานานแล้วและยิ่งคนที่เพิ่งหัดดริปนะครับ เพราะว่าเป็นการฝึกเทน้ำไปโดยปริยายนะครับทำให้เราเนี่ยค่อยๆเทน้ำควบคุมสายน้ำและการลงน้ำนะครับ ไม่ให้มันมากเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้ามากเกินไปเนี่ยมันก็จะล้นใช่ไหมล่ะครับ นั่นทำให้เราฝึกฝีมือไปโดยปริยายเลยครับผม
No spice that we can't use. Got the zest for life. 'Cause I really, really, really want you to show all your colors to the light so we can grow. There ain't nowhere on this journey that we can't go. We can
เป็นอัน เสร็จนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่าผลของเขาคืออย่างไรนะฮะ ผมเทน้ำไป 300 ml นะครับ ก็ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาน่าจะประมาณ 270 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือน้ำที่เหลืออยู่ในแก้วนี้เนาะ ลืมปิดอันนี้ ความลับของผมอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าผมชอบกาแฟนะ แต่ว่า กินร้อนมากไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าทำไมผมถึงชอบดริปเย็นนะครับ แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่าการจะชิมกาแฟการอะไรก็ต้องชิมร้อนก่อนนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นผมขอเทใส่ เจ้าสิ่งนี้นะครับ ไหนๆก็ได้มาเนาะใช้เป็นประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของแก้วที่เป็นไทเทเนียมก็คือว่าเขาสามารถระบายความร้อนออกมาได้เร็ว คือถ้าจับเนี่ยมันร้อนใช่ไหมก็แปลว่าความร้อนเนี่ยมันระบายออกมาทำให้กาแฟหรือน้ำอยู่ข้างในเนี่ย เย็นขึ้นได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นวัสดุที่บางแล้วก็สามารถ แชร์อุณหภูมิภายในภายนอกให้ได้เท่ากันอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ คือถ้าใส่ของเย็นก็จะละลายเร็วด้วย มันทำให้เราชิมกาแฟได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันอุณหภูมิมันเย็นเร็วเท่ากับอุณหภูมิข้างนอกนั่นเองนะครับผม ดีเลย ดีเลย เยี่ยมเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง gadget ที่แบบผมว่ามัน work เนาะ มัน เป็น function design ที่แบบโอเคลงตัวกับอย่างเรามาก มาถึงตัวพระเอกของเรากันบ้างดีกว่านะครับ
You don't feel the same, wondering when it changed.
โอเค อันนี้จะใช้กระดาษที่เล็กกว่านี้ก็จะสวยกว่านี้นะครับ แต่เผอิญผมนะมีกระดาษแค่เบอร์นี้เบอร์เดียวเนาะ ก็เลย โผล่ออกมาแบบนี้นะฮะ ซึ่งไม่เป็นไร
My heart's in its place, wondering if you'll stay. I'm tired of figuring out whether you're in or you're not. I see it as a warning, I feel it in the morning. I've got those lingering doubts showing me with and without. I see it as a warning, I feel it as I'm falling, and I know.
สายน้ำที่ออกมาก็ใกล้เคียงกับที่ผมใช้ อยู่ประจำนะครับ แต่โดยรวมแล้วน้ำไหลเร็วกว่าเจ้าตัว ไมโครนะผมว่า คืออันเนี้ยใช้เวลาไม่นาน กำลังดีแต่อันเนี้ยแสดงว่าตัว micro dripper เนี่ยผมว่าน่าจะถ้าจะให้ดีน่าจะต้องบดให้หยาบขึ้นกว่าที่ผมบดตะกี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเวลาที่โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองกันดูนะครับว่าเราชอบรสชาติประมาณไหนแล้วก็เหมาะกับตัวเราเองประมาณไหนนะครับ มาชิมกันนะฮะ โอเค รสชาติที่โอเคนะครับ ใช้ได้เลย โอเคครับ โดยสรุปโดยรวมแล้วเนี่ย ผมว่าใครที่ ชอบงานแบบงานญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าสะสมอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีติดบ้านนะครับ คือถ้าไปคนที่ชอบถ่ายรูปเนี่ย พอเห็นแบบไปดู Instagram หรือดู บาริสต้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ใช้แบรนด์แบบนี้กันด้วยนะครับ ในการถ่ายแบบเก๋ๆเท่ๆสายฮิปนะฮะ โอเคครับ และนี่ก็คือ ทั้งหมด ในคลิปนี้นะครับ ก็คือการแนะนำอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แบรนด์ Rivers นี่ครับ จากญี่ปุ่น แล้วก็นำเข้าโดย Kinto นะครับผม ก็ลองหาได้ที่ตัวแทนจำหน่ายก็คือ Kinto เนาะ Kinto ก็จะมีอยู่หลายที่ หรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดูที่เพจก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ข้างล่างเช่นเคยครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
I don't love you the same now. I keep score, baby, it's time.